ตุ้ยครับ ลุง ลุงตุ้ยอาลุงตุ้ย
ลุงตุ้ยลุงตุ้ย หรือเอ่อ
ก็
ลุงโทน
ส่วนใหญ่เขาก็เรียกเด็ก ๆ เข้ามาก็ เอ่อ คุณลุง คุณลุง ลุงตุ้ย ลุงตุ้ย อะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
เป็น เป็นเอกลักษณ์ของร้าน
อือฮึ
ช่วยต้องใส่ชื่อจริง
ขอชื่อจริงนามสกุลจริงได้ไหม
อ๋ออ ทัศนะ จรัสศรีครับ
อือฮึ นอหนูสระอะนะคะ
ครับ ๆ ๆ
จรัสศรี สอคอ รอเรือสระอี
ใช่ครับ
อือฮึ ที่นี่เปิดมานานแค่ไหนแล้วคะ
สิบ ปีแล้วมั้ง
สิบ ปีหมดทั้ง
ครับ
ทั้งอาหารทั้งรีสอร์ท
ครับ
ใน ในตัวของรีสอร์ทเนี่ยมีห้องจำนวนเท่าไหร่คะ
รีสอร์ทมีห้องจำนวน สิบ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด ห้อง <chuckles>
สิบเอ็ดห้องซึ่งก็มีทั้งสอง
ต้อง
มี มีกี่ type คะ
มี Superior มี
ค่ะ
อะไรอะ
Deluxe
อา
Superior Deluxe อือฮึ
ครับ แล้วก็
ซึ่งแล้วก็
วิลลา
วิลล่าซึ่งเป็นหลังๆอืม
อาวิลลาอาวิลลา
แล้วก็มีสระว่ายน้ำอือฮึ
ครับ สมัยนั้นแล้วก็มีคนมาตามรอยละครไทย อ่า มาถ่ายละคร
อืมค่ะ
Pre-wedding
อืม
เมื่อก่อนนี้เราจัดงานแต่งงานด้วยไง เรา organize ไอ้ Wedding Party ด้วย
อื
อา
ม
มีเรื่องอะไรบ้างคะที่มาถ่าย
มีเรื่อง
อ๋อ เจ้าอะ
ข้าบดินทร์
ค่ะบดินทร์
ข้าบดินทร์
บุพเพ เอ๊ย ไม่ใช่บุพเพ อ่า ขมิ้นกับปูน
อืม
เขยใหญ่สะใภ้เล็ก
อืม
สายโลหิต อะไรที่เป็น
อื
อา
ม
กองหนึ่งเวลาเขามาทีเขาอยู่นานไหมคะ
กองขมิ้นกับปูนนี่อยู่ สาม เดือนนะมั้ง กว่าจะ ถถ่ายทำทั้งเรื่อง
อืม
ตั้งโรงครัวไว้ที่นี่เลย ทิ้งไว้เลย
อื
ให้แขกมาไป
ม
แล้วแล้วช่วงนั้นเราก็ต้องปิดไปเลยไหมคะปิดปิดโซน
ถ่ายรูป ไม่ปิดครับ ก็ก็ ก็
อ๋อเขาก็มีโซนมี
โซนอาหารก็โซนไป
ครับ
ร้านอาหารเราก็เปิดไปปกติ
ร้านอาหาร แขกมาเขาก็ถ่ายทำอยู่ข้างบน
ค่ะ
อืม
ก็เป็นแบบ
อือฮึ
ก็ให้เป็นจุดขายไปด้วย
อืม
อา
อือฮึ
ตอนนี้กระแสตามรอยยังยังไปได้ดีไหมคะ
เราก็จะแต่งชุดไทยมาประปราย
อ๋อค่ะอืม
อืม
ซึ่งเคยแบบ มาแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใส่ชุดไทย สมัยตอนกระแสบุพเพสันนิวาสอะ
ค่ะ
อืม
การะเกดอะ
ค่ะ
อืม
ถ้าใครเข้ามาแต่งชุดธรรมดาแล้วแบบ เฮ้ย มาผิดที่หรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้น
อืม
เดิมทีนี่คือตัวบ้านที่ที่ซื้อนี่คือหลังนี้หลังแรก
ใช่ครับ เป็น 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 เขาเรียกว่าเป็น
เรือน
เอ่อ เรือนไทย หมู่
มุง
หมู่หมู่
อา เรือนไทยหมู่ เรือนไทย ความหมายก็เรือนไทยหมู่ก็จะ
ก็มีอยู่ห้องหลายๆห้อง
มีหลายหลาย
มี มีหอกลาง
อ่า
แล้วก็เรือนประธาน
ก็มีอืม
แล้วก็เรือนประธานก็จะ ล ใหญ่หน่อย
ค่ะ
แล้วก็มีไอ้ข้าง ๆ อีก สอง สอง หลัง
อือหือ
อือฮึ
เข้าไปในห้องแอร์ไหม
ไม่เป็นไรแป๊บเดียวพี่ ค่ะ ก็มีสองหลัง อืม
อา เป็นเรือน เรือนหมู่มีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่หลัง
คือ
ห้าหลังห้าหลัง
คือเดิมทีอะเป็นเป็นเป็นเรือนไทยของ
เรือนไทยเป็นเรือนไทยของครอบครัวใหญ่เป็นครอบครัว
ค่ะ
ครอบครัวใหญ่
แล้วห้าสิบปีที่แล้ว
เมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้วอา ๆแล้วก็เผอิญ
ก็ได้ซื้อต่อมา
ไอ้ สามีตกรถไฟตาย ลูกชายไปต่างประเทศไม่กลับ แล้วก็ ก็เลยแบบ เจ้าของก็ เหงาอยู่คนเดียวแบบ ก เกษียณอายุ เกษียณอายุ ข้าราชการ ส เกษียณอายุ
ค่ะ
ก็เลยแบบอยู่คนเดียวก็ยากที่จะดูแลอะ แบบว่า
ค่ะ
เอ่อ หมายถึงว่าจากเรือนไทยนี่จากที่อื่นเอามาหรือว่าอยู่ที่นี่อยู่แล้วคะบนพื้นที่นี้
เรือนไทยอยู่ที่นี่อยู่แล้ว
บนพื้นที่อยู่แล้ว
มีเจ้าของเป็นบ้านอาอยู่อาศัยอยู่แล้ว
ครับๆอาเป็น เป็น บ้าน
พื้นที่
ใน
อยู่อาศัย
ทั้งหมด
พื้นที่เท่าไรคะ
เท่าไหร่คะ
บนเนื้อที่ หก ไร่ครึ่ง
หกไร่ครึ่ง
ครับ
ตอนมานี่ปิ๊งเลย หรือว่า
ตอนมาไม่ปิ๊งเลยพอมาเน่าเลย
ไม่ปิ๊งเลย
พอมานี่แบบอะไรที่แบบปะผุเลย
<chuckles>
ถ้าเป็นรถก็ต้องปะผุใหม่เลย ตัดต่อใหม่
อืม อืม อือฮึ
พื้นข้างบนก็เป็นไม้
อืม
ด้วยความเป็นอยู่ของคนไทยสมัยโบราณ ก็ฝนตกก็ลงใต้ถุนไป น้ำไหลไป นี่ใน ใน ไอ้ มัน มันก็ไม่ practical กับการเป็น resort ความเป็นอยู่ ก็ต้องมาเปลี่ยน
วางวางระบบใหม่หมด
อ่าเปลี่ยนเป็นหลายส่วนน่ะ
ค่ะ
เปลี่ยน
อืม
ห้องน้ำก็ต่อเติมใหม่ ห้องน้ำเราก็ทำใหม่หมด นะ เพราะความเป็นไทย ห้อง ห้องน้ำอยู่ข้างในมันจะอับ แล้วมันจะเสียความเป็นฝา ฝาปะกน เรียกฝาปะกน เสียอะไรเนี่ย แล้วมันจะดูจะแคบ ๆ ก็เลยแบบต้องขยายออกไปด้านหลัง
ส่วนช่วงโควิดนี่คือผลกระทบที่ได้รับนี่เป็นยังไงบ้างคะ
ผม เอ่อ ก็ เหมือนทั่ว ๆ ไปครับคือ
ค่ะ แต่ก็ยังมีแขกเข้ามา
ใช่ ๆ ของเราค่อนข้างจะฟื้นตัวไว อาจจะเป็นเพราะว่าแขกที่เขาเคยมา เขา เขามีความรู้สึกว่า เขาเคยมา เขาเห็น บรรยากาศ
ค่ะ
ซึ่งมันสามารถ มัน มัน มันเป็นในภูมิ ภูมิประเทศของ มีบ่อน้ำตรงกลาง
ค่ะ
สามารถจะนั่งหลบทางนู้นทางนี้อะไรมุมนู้นมันมี
มันมีสเปซระหว่างกันอยู่แล้วค่ะ
อามี มีสเปซ อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ซึ่ง ซึ่งก่อนหน้านี้จะเป็น เอ่อ ลูกค้าจะเป็นคนไทยหรือต่างชาติ
ลูกค้าเริ่มต้นเลย คอนเซปต์ก็จะเป็นชาวต่างชาติ
เริ่มต้นเลยเนี่ยประมาณปีไหนคะ?
เริ่มต้นเลย โอ้โฮ เมื่อสัก
สิบ
สิบ ปีที่แล้ว
ก็ปี ห้าสี่
ครับ อา ประมาณ ประมาณนั้นน่ะ
อะฮะ แล้วก็พอช่วงนี้เนี่ย เราก็มาเจาะตลาดใหม่เป็นตลาดคนไทยถูกไหมคะ?
อ่ามันจะคนไทยก็เปลี่ยนไปโดยปิด concept ไปเลยอะตอนแรกเราคือต้องการแขกต่างชาติเราไม่ได้รังเกียจคนไทย
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่เรามองว่าด้วย location เอย
อืม
ด้วยความเป็นคนไทยเนี่ยก็จะมองว่าบ้านทรงไทยเนี่ยก็จะเป็นบ้านที่น่ากลัว
ค่ะ
หรือเป็นบ้านของสัญลักษณ์ของหนังผี <laughs> อะไรพวกเนี้ย
<chuckles> เจ้านายทั้งหลาย
อ่า
อะฮะ
ตอนนี้อาจจะเป็นความโชคดีตอนแรกว่าเป็นชาวต่างชาติเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ด้วยบ้านนี่ไปใกล้กรุงเทพด้วย
อืม
นะคนก็กลับกรุงเทพ
อือฮึ
แต่พอละครมาถ่ายมันก็เลยแบบเชิญ
อ๋อ
ชวนให้ความรู้สึกอินกับละครก็เลยมาอยู่กับบ้านไทยๆก็เลยดูเป็น
อืม อืม
เป็นนั่นไปเป็นความไม่น่ากลัวดูจากไอ้ไอ้หลักใหญ่ก็คือละครบุพเพบุพเพกาลเกต
ห้องพัก สิบเอ็ด ห้องนี่ตอนนี้นี่ เอ่อ เรา มันเต็มในทุกวันเสาร์อาทิตย์ไหม
ไม่เต็มเลย
หรือว่ามันยังไงคะ
มันจะเป็นแค
มัน่กี่เปอร์เซ็นต์ยังไง?
กี่เปอร์เซ็นต์จะวันธรรมดาบางทีไม่มีเลยสักห้องหนึ่งศูนย์ห้อง
อืม
แต่วัน
เสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์เสาร์ศุกร์เสาร์ดิ
อืม
กับวันไอ้วันนักขัตฤกษ์ก็จะมีสี่ห้าห้องก็ไม่ไม่ถึงขนาดเต็ม
อันนี้คือช่วงโควิดใช่ไหมคะ
ช่วงโควิด
อ่าช่วงโควิด
อืมโอเค
ก็คือยังไงก็ เอ่อ เชิญชวนให้
อ่าแต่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 นี้ก็เป็นอาจจะเป็นเพราะว่าที่แขกโทรมาถามว่าคนพักเยอะไหมบางทีเราก็ความเข้าใจว่าเฮ้ยแขกจะกลัวหรือเปล่าจะบอกความจริงดีไหม <laughs> ว่าว่าแต่ว่ากลายเป็นว่าแขกที่มาพักนี่เขาต้องการความสงบจริงๆเลย
อืม
ยิ่งแขกน้อยเขา
อืมยิ่งดี
อ่าก็ยิ่งดีสำหรับเขาเขาก็
อือฮึ
มีความรู้สึกเขาปลอดภัยด้วยมั้งเออเป็นอาจจะเป็นอย่างนั้น
อือฮึ
ส่วนการปิดของร้านอาหารหกโมงเย็นนี่คือมีตั้งแต่แรกหรือว่าเฉพาะช่วงนี้คะ
ถ้าปิดตั้งแต่แรกแล้วไอ้ไอ้หกโมงเย็นเราก็ลองมาหลายครั้งแล้วเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าตอนเย็นๆร้านเรามันอยู่ใกล้ทุ่งนามันก็จะมีพวกยุงพวกอะไรพวกเนี้ย
อ๋อแค่ปิด
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เราก็ไม่ได้เปิดให้พนักงานทำงานสองชิปอะ
อืมค่ะ
อ๋อ
มาตั้งแต่หกเจ็ดโมงเช้าก็อยู่ไปยะลากยาวเลยใช่ไหม
ค่ะ
ด้วยการเราไปค่อนข้างจะไอ้ประหยัด expense
อะฮะ
ให้มันตอนนั่นน่ะก็เลยหกโมงก็รอบเดียวจบเลยเจ็ดโมงอาจจะสลับกันมาคนมาเช้าหน่อยสายหน่อยแต่หกโมงก็เราก็สังเกตมาหลายครั้งแล้วมันไม่มีจุดดึงดูดอะไรจะให้แขกบางทีวันเสาร์อาทิตย์คนเต็มไม่มีที่นั่งหกโมงเย็นเผลอแป๊บเดียวสลายตัวหมดเลย
อือฮึ
อื้อฮือ
หมด
อือฮึ
ยุงชุม
อืม
ยุงชุมด้วยอะไรด้วย
อือฮึ
แล้วมันไม่มีบรรยากาศอะไรที่จุดอะไรที่จะทำให้เขาอยู่ต่อพูดง่ายๆ
ค่ะ
<laughs> ใช่ไหมเราไม่ได้เน้นขายเหล้าขายอะไรด้วย